ท่านผู้ชม เราว่ากันต่อ มาถึงเรียกว่าไปอุบัติเหตุก็ไม่ใช่นะหรือว่าใช่
ค่ะ
ถ้าเนื่องมาจากกรณีรถเครน ดึงชีทพาย
อ๋อ ค่ะ
รถไฟฟ้าสายสีชมพู รางจ่ายไฟ หลุดร่วงลงมา เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนเช้ามืดตี 4:47 นาที เมื่อวานนี้อย่างที่ทราบ มันเป็นท่อนอลูมิเนียมขนาดกว้าง4 นิ้วหนา2 นิ้วพังถล่มร่วงลงมา ช่วงที่ตกลงมาตรงหน้าตลาดชลประทาน ช่วงนั้นเนี่ยหนักเลยเสาไฟฟ้าเกือบล้มแล้วก็เกิดพาดสายไฟ รถราเสียหายไป4 คันท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้นอกเหนือจากตรงจุดนี้ประมาณ100 เมตรลากยาวสรุปรวมระยะทางตั้งแต่จุดนี้ ต่อเนื่องไปจนถึงจุดที่เป็นสถานีแคราย ถึงสถานีชลประทานเนี่ย 4.3 กิโล
4.3 กิโล
ไอ้ที่มันหลุดลงมาเนี่ย
ค่ะ
บางส่วนส่วนใหญ่มันค้างอยู่บนตอม่อแต่ก็ถือว่าหลุด
ค่ะ
หลายท่านคิดว่าอยากจะกลับมาใช้ก่อนปีใหม่ได้ไหมเสียใจด้วยท่านผู้ชมเพราะอะไรเหรอ
ทำ7 วันนะคะที่ต้องซ่อมเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ อะไร
อ๋อใช
อะไรต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
่ ค่ะ
อะไรก็คือไอ้ตัวยึดเนี่ยน้องไม้ ตัวยึดที่เราเห็นเป็นแนวเห็นไหม
ค่ะ
หลุดโป๊ะๆลงมาเนี่ยท่านผู้ชม
อะไหล่ที่เป็นตัวยึดรางจ่ายไฟฟ้าค่ะมีสำรองแค่หลักร้อย
หลักร้อยชิ้นแต่มันเสียหายไปเนี่ย
1,700 ตัวที่ต้องใช้ค่ะ
แล้วต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะ
ต้องใช้เวลาในการจัดหานะคะ
อันนี้ เปิดเผยโดยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดคุณสุรพงษ์เราหาอัญญาบอกเลยท่านผู้ชมฮะ คือจริงๆระบบรางเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานสากลโลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับความขัดข้องของระบบราง ระยะเวลาในการซ่อมเบื้องต้นขอเวลา7 วันในการหา
หาอะไร
อาจจะนำเข้าเร็วก็ได้นะเพราะอะไรเหรอ
ค่ะแล้วก็ซ่อม
ตัวยึดรางไฟฟ้า ตัวยึดกับรางจ่ายไฟฟ้าให้กับรถไฟฟ้ามีสำรองแค่หลักร้อย แต่ความเป็นจริง
มันต้องใช้ประมาณมากกว่า 1,700 ตัวค่ะ
ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการจัดหาใช่ไหม ส่วนการให้บริการผู้โดยสารที่จะเดินทางจากมีนบุรีมายังแจ้งวัฒนะอันนี้เนี่ยได้อยู่
สามารถใช้บริการได้
เมื่อวานนี้ก็เปิดแล้วถูกไหมน้องไบรท์
แต่เมื่อเดินทางจากสถานีมีนบุรีมาถึงสถานีโทรคมนาคมแล้วเนี่ยจะต้องเปลี่ยนถ่ายไปขึ้นอีกขบวนนะคะเพื่อที่จะไปยังสถานีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
แต่จุดที่มันหลุดลงมาเนี่ย7 สถานียังต้องรอ
ยังปิดอยู่ค่ะ
พูดง่ายๆคือรออะไร
รออะไร
ขณะเดียวกันเอ๊ะรางยังใช้ได้ไหม ใช้ได้ใช่ไหม
ท่านบอกรางใช้ได้ค่ะระบบรางเป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดข้องของระบบรางแต่อย่างใด
เมื่อวานนี้กระทรวงคมนาคมประชุมกันท่านผู้ชม คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการรวมกับ2รัฐมนตรีช่วยว่าการรวมถึงคุณสุรพงษ์ปิยโชติซึ่งกำกับดูแล และรวมถึง ในส่วนของคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญา ของระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพเอกชนมาร่วมกันแถลงข่าวหลังประชุมกัน โดยระบุ มันหลุดลงมาอย่างที่พี่บอกเนี่ย 4.3 กิโลเมตรเลยนะ
ค่ะใช่
ยาวมาก คุณสุริยะบอกสันนิษฐานว่าเป็นผลจากการดึงเสาเหล็กชีทพาย ของโครงการระบบสาธารณูปโภคบริเวณด้านล่างของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูออก ดึงชีทพาย ซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนก่อสร้างเมื่องานเสร็จ แต่ อาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ระบบรางไฟฟ้า ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง นั่นก็แปลว่าไปเปลี่ยนตำแหน่งมัน ทำให้เมื่อมีตัวรับกระแสไฟฟ้าที่ติดกับตัวรถตรวจการวิ่งเข้ามามันไม่พอดีกัน
มันก็เลยเคลื่อนที่ไปกระแทกส่งผลให้เกิดการขยับตัวของรางนำไฟฟ้ามันข
conductor เร็ว
ยับออกจากจุดยึดเสร็จแล้วก็ร่วงลงมาด้านล่างอะค่ะ
ไอ้ที่ล่วงลงมาตรงหน้าตลาดยาวก็ไม่เล็กนะ
ประมาณ300 เมตร
ขณะที่ส่วนใหญ่ติดค้างอยู่บนตอม่อ
ใช่ค่ะระหว่างสถานีแครายถึงสถานีกรมชลประทานเนี่ย 4.3 กิโล
นอกจากนี้
มีรอยไหม้จากประกายไฟที่เกิดจากการลัดวงจร 1 จุดบริเวณคานทางวิ่งเหนือสถานที่ก่อสร้างโครงการระบบสาธารณูปโภคค่ะใกล้ๆกับปากซอยติวานนท์34
ส่วนเวลา รอการประเมินอีกทีหนึ่งอย่างที่บอกก็คาดว่าต้อง7 วัน
7วัน
อะไรทันใช่ไหม ขณะเดียวกันคุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคมบอกนะครับ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทที่สุดวิสัย อุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทที่สุดวิสัย ประมาทที่สุดวิสัย และ เกิดจากเจ้าหน้าที่ ส่วนเคลียร์พื้นที่คืนผิวจราจรเก็บงานเพื่อจะเปิดถนน ซึ่งตรงนี้ ได้ให้กรมการขนส่งทางรางกับรฟม.ไปออกมาตรการว่าต้องประสานงานกันทุกครั้งนะ
เวลามีการทำงานคาบเกี่ยวกันนะคะส่วนงานก่อสร้างหรือถอนอย่างเนี้ยต้องแจ้งและส่งมอบพื้นที่ควบคุมงานพร้อมกันค่ะ
นั่นขณะเดียวกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักข่าวก็ถามเพราะจะครบระยะเวลาทดลองถึง2 มกราคม3 มกราคมนี้นัดเก็บเงินแล้วนะ
ค่ะเป็นเพราะว่าเร่งรัดเปิดทดลองเร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ยังไม่สมบูรณ์ท่านยืนยันว่าระบบต่างๆไม่มีปัญหาค่ะเพราะที่ผ่านมาที่เปิดทดลองมาเกือบเดือนก็ปกติดีนะคะ
ขณะเดียวกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการทดลองใช้ต่ออีกสักหน่อยนะ
ไม่งั้นเดิมเนี่ยมันได้ฟรีถึงแค่วันที่2 มกราใช่ไหมคะเรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์บอกว่าประชาชนจะไม่เสียประโยชน์จากการใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงทดลองอย่างแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวจะชดเชยขยายระยะเวลานั่งฟรีไปอีกนานเท่าไหร่เนี่ยขอไปหารือกับเอกชนก่อน
นี่คือเรื่องรถไฟฟ้าสายสีชมพูเพราะฉะนั้น